ฮึบ อึบ ฮึบ ขุด ฮึบ เอ๊ะ คน อยู่ในหิมะเนี่ยนะ เอาไปที่บ้านก่อนดีกว่า
ที่นี่ที่ไหนอะ
อ้าว ตื่นแล้วเหรอจ๊ะยายหนู ตื่นเร็วจังนะ ทั้งๆที่ฉันเพิ่งเอาเธอขึ้นมาจากหิมะเมื่อกี้แท้ๆ นี่ กินซะนะ ในตอนที่ยังอุ่น
เธอคือใครหรอ
ฉันเหรอ ก็คนที่ช่วยเธอมาจากหิมะไง แล้วทำไมเธอถึงไปอยู่ในหิมะได้ล่ะ
อืมฉันสะดุดตกลงไปอะมันงงๆเนี่ยแหละเนาะ
ฮะ เธอตกลงไปนานแค่ไหนกัน หิมะถึงได้ถมเธอขนาดนั้น
ก็ไม่รู้สิน่าจะตั้งแต่ประมาณวันที่ยี่สิบสามธันวาละมั้ง
อ้าว งั้นก็เป็นปีแล้วสิ พอนี่วันที่สองมกรา แถมสองเดือนที่ผ่านมา หิมะก็ไม่ตกเลยด้วย ก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้ที่เธอลงไปอยู่ในนั้นหรอกนะ
หนึ่งปี จะต้องไปเรียนแล้วอ่ะขอบคุณสำหรับอาหารนะ
ฮะ เรียน อ้าว อะไรวะเนี่ย
ครั้งนี้ไม่พลาดแน่กลับไปเรียนกันดีกว่าที่มิสเตอร์เลียสไฮสคูล
ขุด ขุดทำไมไม่รู้ แต่ฉันต้องขุด ขุดแล้วขุดอีก เอ้า ตัวอะไรวะเนี่ย กบดีกว่า